คุณผมรีบ
Oh no!
อาหารมาส่งครับ
พี่เอาเข้ามาส่งข้างในเลยค่ะพี่
เฮ้ยคุณผมรีบ
เฮ้ย เฮ้ยคุณทำไมทำอย่างนี้อ่ะ มาคุยกันให้รู้เรื่องเลยนะคะ พี่แชมป์เข้ามาเคลียร์หน่อยค่ะ แล้วนั่นมันโยนอาหารแบบนี้ได้ยังไงอะคะ
ก็คุณบอกให้ผมเอาไว้ข้างในไง
ฉันบอกให้เอาไว้ข้างใน แต่ไม่ได้บอกให้โยนแบบนี้
ไม่รู้อ่ะเสร็จธุระแล้วผมไปก่อนนะ
อย่าเพิ่งไปค่ะ คุณต้องมารับผิดชอบก่อน
ก็ผมเอาไว้ให้ข้างในแล้วมันผิดตรงไหน
ความเสียหายที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยมีกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคอยู่นะครับ ลูกค้าสามารถปฏิเสธการรับสินค้าได้ เวลาเราจะฟ้องเนี่ยจะฟ้องได้ทั้งตัวบริษัทแล้วก็ตัวไรเดอร์เลยนะครับ คุณน่ะเสี่ยงที่จะต้องจ่ายค่าเสียหาย แล้วก็เสี่ยงที่จะตกงานด้วยนะครับ
กล้าแลกหรือเปล่าล่ะคะ
ผมจ่ายค่าเสียหายให้ก็ได้ครับ อย่าฟ้องผมกับบริษัทของผมเลยนะครับเศรษฐกิจแบบนี้ผมยังไม่อยากตกงานนะครับ
แล้วทุกคนล่ะคะ เคยสั่งอาหารเดลิเวอรี่กันไหม
กด1เคย กด2ไม่เคย
กฎหมายใกล้ตัว รู้ไว้อุ่นใจ แชร์ไปได้ประโยชน์นะคะ
ข้าวนี่บทเขา
เอ้าเหรอ